ตามรายงานล่าสุดอัตราการเผาไหม้รายสัปดาห์ของโทเค็น Shiba Inu ได้เพิ่มขึ้นอย่างมากเมื่อชิบะหลายพันล้านตัวได้ถูกส่งไปยังที่อยู่ที่ตายแล้วโดยในช่วง 7 วันที่ผ่านมาได้มีโทเค็นชิบะทั้งหมด 8,531,983,464 ตัวที่ถูกเผาในจำนวน 58 ธุรกรรมซึ่งมีมูลค่าสูงกว่า 85,319 US ดอลลาร์ทำให้อัตราการเผาไหม้รายสัปดาห์ของ Shiba Inu นั้นเพิ่มขึ้นมาเป็น 1,517.48% โดยในช่วงสัปดาห์ก่อนหน้านี้ชิบะกว่าครึ่งพันล้านได้ถูกเผาการเพิ่มขึ้นคิดเป็นประมาณ 8.5 พันล้านชิบะนั่นหมายถึงการเพิ่มขึ้น 17 เท่าตัวส่วนใหญ่แล้วเป็นผลมาจากการที่นักพัฒนา Shiba Inu ได้ทำการเผาโทเค็นครั้งใหญ่ในสัปดาห์ที่เพิ่งสรุปโดยทีมชิบะได้เสร็จสิ้นการ burn บนชิบะเรียมเป็นครั้งแรกโดยการโอนโทเค็นชิบะที่ทำลายสถิติอยู่ที่ 8.24 พันล้านไปยังกระเป๋าเงินที่ตายแล้วในธุรกรรมเดียวซึ่งเทียบเท่ากับ 75,412 US ดอลลาร์สหรัฐและด้วยอัตราการเผาผลาญชิบะรายวันยังคงเพิ่มขึ้นกว่า 543.5% โดยมีโทเค็นชิบะรวมอยู่ที่ 148,26,556 โทเค็นซึ่งมีมูลค่าอยู่ที่ 1,514 ดอลลาร์ที่ถูกเผาใน 34 ธุรกรรมในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานอกจากนี้เองยังมีการรายงานถึงการย้ายถิ่นฐานครั้งใหญ่สำหรับโทเค็น Shiba Inu ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาจากข้อมูลของทาง Whale Alert ได้รายงานว่าในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาได้มีการโอนย้ายชิบะมูลค่ากว่า 43,372,951 ดอลลาร์โดยโทเค็นชิบะได้ถูกโอนไปยังกระเป๋าเงินที่ไม่มีใครรู้จักนอกจากนี้เองยังมีรายงานเพิ่มเติมเข้ามาด้วยว่าเมื่อวันที่ 8 ธันวาคมได้มีรายงานถึงการโอนเคลื่อนย้ายชิบะโดยคิดเป็นจำนวนเงินสูงกว่า 42,219,976 ดอลลาร์ระหว่างกระเป๋าเงินต่างๆและในปัจจุบันตอนนี้ราคาของเหรียญโทเค็น Shiba Inu มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 100 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 4 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์โดยในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้บวกเพิ่มขึ้นมา 0.10% ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด CDC Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีเขียวบ่งบอกว่าในระยะยาวเหรียญนั้นยังคงอยู่ในเทรนขาขึ้นในฝั่งของตัวชี้วัดอย่าง MACD เองล่าสุดตอนนี้เส้น MACD ยังคงยืนอยู่เหนือเส้น Signal Line แต่เรายังคงสังเกตเห็นถึง volume ของ MACD ที่เริ่มลดต่ำลงจากวันก่อนหน้านี้โดยเรายังคงมองว่าชิบะนั้นอาจจะถูกเทขายลงมาได้ในระยะเวลาอันใกล้โดยเรายังคงมองว่าหากเหรียญถูกเทขายลงมาแนวรับที่สำคัญนั้นอยู่ที่ 819 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 5 ตัวส่วนแนวต้านที่สำคัญสำหรับชิบะหากผ่านระดับแนวต้านที่สำคัญอันดับแรกอยู่ที่ 1030 ถ้าหากผ่านไปได้เรายังคงมองว่าระดับแนวต้านที่สำคัญนั้นอยู่ที่ 1182 มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด 4 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ